คุณหมอคะตัวเลขล่าสุดเนี่ยที่ออกมาบอกว่าไทยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ 6 เดือนแรกเนี่ยก็ยังอยู่ในอัตราที่ต่ำกว่าเป้าใช่ไหมคะ 28.6% ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้อุปสรรคมันคืออะไรยังไงเหรอคะ
ครับจริงๆ ทางทั่วโลกได้มีการกำหนดไว้ครับว่า ภายใน2ปีข้างหน้าเนี่ยทุกประเทศทั่วโลกควรจะได้ 50% นะครับประเทศไทยเรารณรงค์เนี่ยยังไงก็ยังไม่เคยเกิน 30% สักทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าเทียบกับเมื่อ3ปีก่อนตอนช่วงก่อนโควิดเนี่ยเรายิ่งแย่กว่านี้นะฮะ
ค่ะ
สำรวจตอนนั้นได้แค่ 14% ตอนนี้ช่วง
อืม
2-3 ปีนี้เรา มีการขับเคลื่อนเรื่องพรบนม นะครับเรื่องของการห้ามโฆษณานมผงแล้วก็การห้ามส่งเสริมการขายเนี่ยรวมไปจนถึงพยายามรณรงค์ช่วยเหลือกันในชุมชนเนี่ยตัวเลขกระเตื้องขึ้นมาจาก 14 เป็น 28 นะครับแต่ว่า
อืม
คำถามคืออีก2ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมที่ไทยจะขยับขึ้นมาเป็น 50% นะครับ
ค่ะ
คราวนี้พอเราเจาะลึกลงไปเนี่ยว่าอะไรเป็นสาเหตุ ที่เป็นอุปสรรคเนี่ยอันแรกเลยก็อย่างที่บอกไปครับก็คือยังมีความเชื่อผิดๆเรื่องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะครับแล้วก็ยังเชื่อว่านมผสมเนี่ย เทียบเท่ากับนมแม่อันนี้ก็ยังมีกลุ่มคนเข้าใจผิดแบบนี้นะครับอันที่
อืม
อืม
สองก็คือ เรื่องของ การโฆษณานมเรื่องของการส่งเสริมการขายของบริษัทนมเนี่ย ก็ยังทำผิดพรบอยู่ในช่วง2ปีที่ผ่านมา ครับแล้วก็ตัวเลขล่าสุดที่สำรวจเนี่ยมีถึง 45% ครับ ที่แม่เนี่ยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วก็ยังให้ลูกดื่มน้ำด้วย เป็นความเชื่อที่ผิดของคนไทยเช่นกันว่าพอเห็นลูกหลังกินนมแม่มีฝ้าขาวอยู่ที่ลิ้นเนี่ยก็กลัวว่าเดี๋ยวเป็นเชื้อราก็เลย
อืม ค่ะ
ให้กินน้ำตามอะไรเงี้ยเป็นการล้างปาก ซึ่งความเชื่อเนี่ยลบล้างไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับเราก็พยายามให้ความรู้ว่าไอ้ฝ้าขาวที่เกิดจากนมแม่เนี่ยไม่ได้มีอันตรายอะไร
ค่ะ
มันหายไปเองนะครับแต่ฝ้าขาวที่เกิดจากนมผสมต่างหากล่ะครับที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเชื้อราครับ
อ๋ออุ๊ยสนใจค่ะ
อืม
รบกวนคุณหมอลองช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่
ครับ
ดื่มนมแม่แล้วดื่มน้ำตามเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแต่ทำแบบนั้นจะมีข้อเสียหรือไม่แล้วก็
ครับ
จริงๆแล้วคุณประโยชน์ของการจะต้องดื่มนมแม่ยาวถึง6เดือนเนี่ยมันต่างกับการดื่มแค่3เดือนอย่างไรคะ
ครับก็ในช่วง6เดือนแรกเนี่ยเรารู้กันอยู่ครับว่าเป็นช่วงพัฒนาการของสมองอย่างเต็มที่เลยซึ่งในนมแม่เนี่ย
ค่ะ
มีพวกสารที่สร้างภูมิคุ้มกันนะครับมีสารที่ป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อราเชื้อแบคทีเรียในปากซึ่งในนมผสมเนี่ยไม่มีนะแล้วก็มีสารที่พวกเม็ดเลือดขาวเนี่ยที่ทำหน้าที่ดักกินเชื้อโรค ป้องกันโรคอุจจาระร่วงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็การกินนมแม่อย่างเดียว6เดือนเนี่ยช่วยลดโรคภูมิแพ้โรคหอบหืด ที่เกิดขึ้นในลูกได้รวมจนถึงเบาหวานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้ก็คือในนมผสมไม่มี
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ที่บอกไปว่า กินนมแม่แล้วเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องกินน้ำตามเพราะว่าในนมแม่เนี่ยมีน้ำผสมอยู่แล้วเนี่ยถึง 95-96% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปให้น้ำลูกด้วยลูกก็จะอิ่มเร็วเพราะว่ากระเพาะลูกเนี่ยเล็กนิดเดียว
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งในนมแม่มีสารป้องกันการเกิดเชื้อราในปากในกระพุ้งแก้มอยู่แล้วในลิ้นอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เรา ได้นมแม่ไปเคลือบอยู่ที่ลิ้นลูกแล้วเราไปเอา น้ำเนี่ย นะครับชะเข้าไปเพราะฉะนั้นสารตรงนี้หายไปหมดเลยเชื้อราเกิดขึ้นง่ายในขณะที่นมผสมครับไม่มีพวกสารป้องกันเชื้อรา
อืม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ คงจะต้องอธิบายว่าทำยังไงดีทำให้ มีความเข้าใจกันตรงนี้นะเรายังเชื่อกันผิดๆอย่างนี้เหมือนเดิม แล้วก็ตัวเลขที่สำรวจครับ
อืม
45% ของคนไทย นะครับให้กินนมแม่แล้วก็ยังให้กินน้ำด้วย ถ้าเราลดตัวเลขตรงนี้ได้ก็จะดีมากเลยครับตัวความฝันที่เราจะเห็น
อืม
สตรีไทยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ขยับขึ้นมาเกิน 50% น่าจะเป็นความจริงรณรงค์เรื่องนี้ก่อนเลยครับว่า free water ก็คือ no water นะฮะ กินนม
อืม
อืม
แม่อย่างเดียวเลย6 เดือนแรกครับไม่ต้องกินอย่างอื่นเลยครับ
โอ
อืม้
แล้วสิ่งที่บอกว่า นมแม่เนี่ยถือเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดสำหรับลูกโดยเฉพาะในช่วงระยะเวลา6เดือนนี้น่าจะถูกต้องใช่ไหมคะคุณหมอ
อันนี้แน่นอนครับเพราะว่าในน้ำนมแม่มีสารที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรค
อืม
หลายๆอย่างในตัวลูกเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในนมผสมเนี่ยไม่มีสารสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆที่พูดมาทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็เราพยายามโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่ามีประโยชน์ต่อแม่ด้วยแม่หลังคลอดลูกเนี่ยถ้าให้ลูกเนี่ยกินนมเร็วเนี่ยมันช่วยกระตุ้นทำให้
อืม
มดลูกเข้าอู่ได้เร็วป้องกันการตกเลือดหลังคลอด
ค่ะ
นี่เป็นสาเหตุครับว่า
อืม
เราพยายามรณรงค์ด้วยสูตร
ค่ะ
162 นะครับ
คือยังไงคะ
ตัวแรกเลย
ค่ะ
1ก็คือให้กินหลังจากคลอดลูกปุ๊บ ให้ลูกเนี่ย เข้าเต้าดูดนมแม่ภายใน1ชั่วโมงแรกครับเพื่อทำให้ป้องกันการตกเลือดหลังคลอด มันจะ พอเวลาดูดนมแม่เนี่ยมันจะมีผลิตฮอร์โมนบางอย่างช่วยกระตุ้นทำให้มดลูกเนี่ยหดตัวได้เร็ว
อืม
ซึ่งข้อมูลล่าสุดที่มีการสำรวจโดย ยูนิเซฟร่วมกับคนไทยองค์การหนึ่งในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เราเทียบกับประเทศอื่นแล้วเรา ตกต่ำน่าใจหายมากเลยก็คือ มีโอกาสที่ลูกได้ดูดนมแม่ภายใน1ชั่วโมงหลังคลอดเพียงแค่ 30% เอง
แล้วเป็นเพราะอะไรคะ
ทั้งที่
เออค่ะ
ถ้ายิ่งสูง 100% เลยยิ่งดี นะครับเราไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเราก็ใจหายนะ อย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาทำได้ถึง
ค่ะ
ค่ะ
80% มาเลเซียยังมากกว่าเราเลยครับ 60% อย่างเงี้ยแล้วประเทศที่พัฒนาแล้วอ่ะเขาทำได้
อืม
80-90% ครับ1ชั่วโมงแรกอย่างเช่นในสแกนดิเนเวียในยุโรปในออสเตรเลียแคนาดา นิวซีแลนด์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเราทำได้แค่เพียง 30% ก็พยายามหาสาเหตุนะ
นั่นน่ะสิคะ
ว่า มีคนงานวิจัยบอกส่วนหนึ่งเกิดจาก อัตราการผ่าคลอดในคนไทยเราสูงขึ้นในช่ว
อ๋อ
งหลังๆเนี่ยก็คือความเข้าใจผิดอีกเหมือนกันแม่คิดว่าการผ่าคลอดดีกว่าการคลอดตามธรรมชาติ
อือฮึ
แล้วก็มีหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความรู้ตรงนี้นะครับว่าประโยชน์ของและโทษนะครับของการผ่าท้องเนี่ยมันเทียบกับคลอดธรรมชาติอย่างไรเพราะว่าพอเวลาเราผ่าคลอดเนี่ยบางทีแม่เกิดดมยาสลบหรืออาจจะอยู่ในภาวะเจ็บแผลเนี่ยยังไม่เหมาะที่ลูกจะมาเข้าเต้านะตอนช่วงหลังผ่าตัดใหม่ๆนี่ก็
อื ม
อืม
เลยเสียโอกาสทองตรงนี้ไป ปัจจุบันเนี่ย
อืม
อืม
การผ่าคลอดในคนไทยเนี่ยขึ้นขยับมาถึง 40%
อืม
อืมอืม
มีบางโรงพยาบาลเอกชนนี่ขึ้นมา 70-80% เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผ่าคลอดเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันแพงกว่าการคลอดตามธรรมชาติเนี่ยหลายเท่ามากนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จริงๆพวกเราไม่รู้กันนะครับว่าการผ่าคลอดมีโอกาสตกเลือดเสียเลือดจากการผ่ามากกว่าการคลอดทางช่องคลอดครับ
อื
อืม
ม
ซึ่งตรงนี้เรามองว่า ผ่าคลอดแล้ว ไม่เจ็บดมยานะครับ บล็อกหลังไม่รู้ตัวอะไรกลัวเจ็บอย่างเงี้ยอันนี้เองก็เป็นความคิด ผิดแล้วก็ ผู้ทำคลอดเองหรือผู้ที่ผ่าคลอดเองก็มองว่าตัวเองสะดวกไม่ต้องเฝ้าคลอด
ค่ะ
นัดวันมาผ่าบางคนเอาฤกษ์เอายาม
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีการโฆษณาในอินโฟกราฟิกทางโซเชียลมีเดียนะว่า ถ้าใครจะเอาผ่าเอาฤกษ์เอายามจะคิดเงินเพิ่มอีก ประมาณ 30,000 เนี่ยผมเห็นข้อมูลแล้วตกใจว่าเดี๋ยวนี้นี่ทำกันแบบนี้มันผิด
โอ้โฮ
จริยธรรมผิดจรรยาบรรณนะอยู่เรื่องนี้คงจะต้องมีการเสนอทางแพทยสภาครับว่า
อืม
แบบนี้นี่ไม่ถูกต้องเลยฮะมีการ เหมือนกับเป็นการ
โฆษณาชวนเชื่อ
สนับสนุนเรื่องหาฤกษ์หายามในการผ่าคลอดแล้วเก็บเงินเพิ่มครับ
เออๆๆ อืมเหมือนเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะหา
หารายได้
รายได้หาเงินเพิ่ม
ครับ
ฟังดูแล้วนะคะคุณหมออุปสรรคเนี่ยก็คือ1ความเชื่อเรื่องของการทานนมแล้วผสมน้ำแล้วก็ตามแล้วก็น้ำตามแล้วก็2เรื่องของการผ่าคลอดอาจจะทำให้เข้าเต้าคุณแม่ช้าไป
น้ำตาม
ไม่ได้เร็วถูกต้องฮะ
แล้ว ไม่ได้เร็วใช่ไหมคะแล้วยังมีอุปสรรคอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ อย่างที่บอกไปเรื่องของการส่งเสริมการขายทางการตลาดของบริษัทนมยักษ์ใหญ่เนี่ย
อืม อืม
ที่แอบแฝงมาในรูปแบบต่างๆทั้งที่มีกฎหมายห้ามว่า ถูกลงโทษตามกฎหมายนะครับทั้งทางแพ่งและทางอาญา
อืม
แต่ว่าเขาก็เลี่ยงไปใช้วิธีอื่นนะอาจจะมีการตั้งมัมคลับนะฮะเชิญชวนสแกน QR code แล้วมาร่วมเป็นสมาชิกนะครับมีการแจกของแล้วก็ พยายามประชาสัมพันธ์เรื่องของประโยชน์ของนมผงว่าเทียบเท่านมแม่อะไรเงี้ย
อืม
และแม่ที่สมัครเข้าสมาชิก
อืม
ทางเว็บไซต์หรือทาง QR code ก็จะได้ของแจก ซึ่งอันนี้ก็ผิดพรบอยู่ดีฮะ
อืม ค่ะ
มีวิธีต่างๆที่บางทีบริษัทนมก็พยายามจูงใจพวกผู้ให้บริการนี่แหละ
อืม
ทางด้านสาธารณสุขแพทย์พยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยการให้ของรางวัลให้ของอะไรเพื่อช่วยโฆษณานมผงซึ่งอันนี้เนี่ย ลดน้อยลงก็จริงแต่ก็ยังมีทำอยู่ครับ
อืมรวมไปถึงเรื่องของสิทธิ์การลาคลอดอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในอุปสรรคด้วยหรือเปล่าอะคะคุณหมอคะ
คือจริงประเทศไทยตอนนี้เนี่ยทั้ง ข้าราชการแล้วก็เอกชนเนี่ย สนับสนุนให้ลาคลอดได้ถึง3เดือนนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ย
อืม
ก็ยังทำไม่ได้ถึง3เดือนเพราะว่า
โอ้
บางคน คือเขาไม่ได้รับเงินเดือนเต็มนะฮะช่วง3 เดือนแรกโดยเฉพาะภาคเอกชน
อืม ค่ะ
เขารู้สึกว่าเงินมันไม่พอยังไงเขาก็จะกลับมาก่อนที่จะครบ3เดือนนะครับ อันนี้เองเนี่ยเราพยายามรณรงค์ครับ ว่าจะทำยังไงให้ คุณแม่เนี่ยได้รับเงินเดือนเต็ม ของภาคเอกชนนะครับเวลาหลังจากที่เขาลาครบ3เดือนเนี่ยก็ยังมีเงินเดือนเต็มเนี่ย จะมีทางอย่างไรที่ภาครัฐ นะครับจะสามารถช่วยเหลือสถานประกอบการเหล่านี้ด้วยการลดหย่อนภาษีให้กับ สถานประกอบการที่สนับสนุนให้เขาลาให้ครบ3เดือน
อืม
นะครับให้เขาได้รับเงินเดือนเต็ม มีหลายๆประเทศเนี่ยเขาขยายเป็น6เดือน
ค่ะ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะ แก้กฎหมายตรงนี้ว่าจะทำอย่างไรอันนี้ต้องคุยกับทางกระทรวงแรงงานอีกทีว่าเป็นไปได้ไหมเพราะว่าผมแน่ใจครับว่า
อื ม
มีคนขานรับเรื่องนี้เต็มที่แต่ก็เห็นใจผู้ประกอบการครับว่าถ้าเกิดคุณแม่หายไปถึงจากการทำงานถึง6เดือนเนี่ย
อืม
อืม
เขาก็อาจจะกระทบเรื่องนี้ภาครัฐจะสนับสนุนเขาอย่างไรในเรื่อง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เรื่องการลดหย่อนภาษีและที่สำคัญครับมุมนมแม่
ค่ะ
ตอนนี้สถานประกอบการเกือบ 3,000 แห่งแล้ว มีมุมนมแม่ให้แม่เนี่ยที่มาทำงานเนี่ยได้ปั๊มนมแม่ แล้วก็ส่งไปให้ลูกที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่บ้าน แล้วทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยเองเนี่ยก็ร่วมมือกับทางแอร์เอเชีย นะครับบขส.นครชัยแอร์เนี่ยมีบริการส่งนมแม่ฟรีไปต่างจังหวัดโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพียงแต่ว่า
อืม
อืม
ท่านเนี่ยปั๊มนมแม่ ลงในถุงให้ถูกต้องนะครับเอาถุงเนี่ยเก็บใส่ในโฟมที่มันเก็บความเย็นเนี่ย
ค่ะ
เราจะสามารถส่งนมแม่ไปถึงต่างจังหวัดได้ภายใน24ชั่วโมงโดยที่นมเนี่ยจะไม่เสียแล้วพอไปถึงที่บ้านรีบเอาไปแช่ตู้เย็นหรือเข้าช่องฟรีซก็สามารถเอามาเลี้ยงลูกได้โดยที่ไม่ต้องกินนมผสมนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ โอ้
อัน
ค่ะ
อืม
นี้จริงๆทำมานาน 2-3 ปีละ
ว่าผล
ก็บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามีนโยบายมี
อืม
ค่ะ
มี
การช่วยเหลือคุณแม่แบบนี้ครับ
แบบนี้ด้วยโอ
ผล้ลัพธ์ของโครงการดังกล่าวนี้เป็นยังไงบ้างคะมีคนเข้าร่วมเยอะไหมคะประสิทธิผลเป็นยังไงบ้าง
มีคนเข้าร่วมเนี่ยมีคนเข้าร่วมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแต่คนยังไม่รู้เรื่องเหล่านี้เราจะยังประชาสัมพันธ์ได้ไม่ดีครับ
ค่ะ
ก็ต้องฝากทางสื่อต่างๆในช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่นะฮะ
ค่ะ
อืม
ผ่านทาง3เส้นทางเนี่ยนะครับบขส.
อา ค่ะ
นครชัยแอร์แล้วก็แอร์เชียโดยทางเครื่องบิน
อืม
อืม
อ๋อแล้วค่าใช้จ่ายนี่เป็นยังไงอะคะหรือว่าช่องทางประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะเผื่อใครสนใจแล้วก็เราจะได้ร่วมกันรณรงค์ให้ เลี้ยงทารกด้วยนมแม่อะค่ะ
ครับ ค่าขนส่งเนี่ยฟรีครับ
อ๋อค่ะ
เพียงแต่ว่าเวลามันไปถึงปลายทางเนี่ยอาจจะต้อง คุณตาคุณยายที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะต้องนัดกันว่ามารับที่ไหนมารับที่สถานีขนส่งที่อยู่จังหวัดนั้นผมว่าอย่างไงมันก็ยังใกล้กว่า นะครับ
อืม
หรือไปรับที่ ออฟฟิศ ที่แอร์เชียหรือว่าที่นครชัยหรือบขส.อันเนี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ส่งถึงบ้านครับ
อืมค่ะค่ะ
อืม
อันนี้อาจจะเป็นยังไม่ถึงกับ สะดวกในแง่ถึงบ้านโดยตรง
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วทีนี้คุณ
มีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลบางที่เนี่ย เขาก็เข้ามาร่วมโครงการนี้นะครับเขามารับนมต่อแล้วส่งให้ถึงบ้านเลยอันนี้ก็เป็นความช่วยเหลือ
โอ้
อยู่ที่เทศบาล
ของปลายทางท้อง
อ่ะ
หรืออบต.
ถิ่น
เขาเข้ามาร่วมมือกันขนาดไหน
โอ้
แล้ว
มีครับตอนนี้มีบางที่ที่เขาร่วมมือกัน
ค่ะ
บริษัทต้นทางล่ะคะคุณหมอทุกออฟฟิศเข้าร่วมโครงการนี้ก็น่าจะไม่ครบถ้วนเอกชนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการมุมนมแม่ต้องมีอุปกรณ์ในการปั๊มนมอะไรต่างๆค่ะ
ครับ ตอนนี้ ใช่ครับ ส่วนใหญ่อุปกรณ์ในการปั๊มนมเนี่ยแล้วก็ ถุงเก็บนมเนี่ยตอนนี้มีราคาถูกลงเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็สามารถซื้อหาเองได้แล้วก็มีสถานประกอบการบางที่ก็ใจดีมากครับเขามีถุงเก็บนมแม่เนี่ยให้ฟรีที่มุมนมแม่ที่อยู่ในสถานประกอบการนะครับ
อืม
ส่วนอุปกรณ์ปั๊มนมเนี่ยบางที่ก็มีให้ใช้ที่มุมนมแม่ของแต่ละที่แต่บางคนเขาอาจจะแบบไม่กล้าใช้ร่วมกันเขาก็จะซื้อเป็นของเขาเอง
อืม
อืม
ซึ่งราคาถูกลงกว่าเดิมเยอะมากๆครับ
ค่ะ
รายได้ของคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะสามารถจัดหาซื้อได้เรื่องตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะทีนี้ถามถึงในแง่ของถ้าเด็กเนี่ยกินนมแม่น้อยจะส่งผลอย่างไรบ้างคะเราจะได้ให้ความสำคัญแล้วก็ได้ตระหนักถึงข้อมูลตรงนี้ว่ามันสำคัญในช่วงระยะเวลา6เดือนแบบนี้การทานนมแม่ค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าลูก ไม่ได้กินนมแม่ในช่วง6เดือนแรกเลยนะครับกินนมผสมหรืออย่างอื่นเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันของลูกเนี่ยจะสู้ ลูกที่กินนมแม่ไม่ได้นะครับลูกมีโอกาสที่จะติดเชื้อทางเดินหายใจนะครับเป็นหวัดได้ง่ายหรือลูกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคภูมิแพ้โรคผื่นผิวหนังอะไรเนี่ยได้ง่ายนะครับ แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยในระยะยาว ลูกก็อาจจะเป็นเบาหวานได้ถ้าเทียบกับในกลุ่มที่ กินนมแม่จะดีกว่านะครับ
อืม
เรื่องของท้องเสียก็เหมือนกันเราพบว่าลูกที่กินนมแม่ในโอกาสที่จะเกิดท้องเสียเนี่ยมีน้อยมากนะครับ
อืมก็น่าจะแข็ง
ค่ะ
ครับ
แรงนะคะ
ขอกลับมาที่โครงการมุมนมแม่อีกสักเล็กน้อยค่ะมีความสนใจค่ะคุณหมอคะสมมุติว่าในกรณีที่ออฟฟิศหรือว่าที่ทำงานเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์ให้ไม่ได้มีมุมหรือว่าเข้าร่วมโครงการนี้แต่ตัวคุณแม่เองเนี่ยอยากจะปั๊มน้ำนมแล้วส่งกลับไปให้กับลูกในส่วนนี้ตัวคุณแม่เองสามารถปั๊มน้ำนมแล้วก็ติดต่อไปที่หน่วยงานอย่างที่คุณหมอกล่าวได้เลยไหมคะในการขนส่งกลับไปยังที่ภูมิลำเนาเนี่ยค่ะ
อืม
ได้ครับเกิดกรณีแม่ ไม่สะดวกปั๊มที่ทำงานนะแม่ก็ปั๊มอยู่ที่บ้านก็ได้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
แล้วก็สามารถไปที่ออฟฟิศนะครับของบขส.นครชัยแอร์ซึ่งคิดว่าน่าจะมีทุกจังหวัดนะครับ หรือถ้าบางคนนี่จะส่งทางเครื่องบินก็ยังได้ทางแอร์เอเชียแต่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมามักจะส่งกันทางขนส่งเนี่ยมักจะ
อืม
รู้สึกจะแพร่หลายกว่าเพราะรู้ว่าไปยังไงในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีออฟฟิศอยู่ทุกที่
ค่ะ
อืมอืมค่ะ
ก็เป็นช่องทางแบบนี้ได้เลยไปติดต่อว่าขอร่วมโครงการนี้จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการส่ง
อืม
ใช่ครับ
จากกรุงเทพไม่
ไม่ต้องส่งเอง
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือปัจจัยที่เราพยายามที่จะส่งเสริมแล้วก็จะไปให้ถึงเป้าหมาย
ต้องส่งเอง
50% เนอะใช่ไหมคะปี 68ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปี68ครับอีก2ปี
อืม
แต่ปัจจัยแวดล้อมเยอะมากเลยนะคะคุณหมอจากที่ฟังมาเนี่ยต้องหลายส่วนงานมาบูรณาการเพื่อผลักดันเรื่องนี้ให้ไปถึงเป้าหมาย
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
อืมอ่ะนะคะก็ต้องช่วยกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ